เอาละเอาละจะตายแล้ว โอเค เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox Map Blox Fruits นะวันนี้เราจะมาทำเผ่า V สี่ นะครับผม โอเค ก็ขอบอกก่อนเลยนะผมว่าไทม์ไลน์ในการทำดาบคู่โอเด้งแล้วก็สมอนะผมจะตรงกับการทำเผ่า V สี่ นะครับผม เพราะฉะนั้นช่วงเวลาหนึ่งในการทำดาบคู่และสมอก็อาจจะไม่มีเผ่า V สี่ นะครับผมในบางช่วงนะ แต่ก็จะเป็นช่วงทำดาบยามาแล้วก็ฟูจิตะนั่นแหละนะครับผม โอเคมากลับมาที่คลิปนะครับผม เอาละเอาละตอนนี้เราได้ถ้วยแล้วนะครับผมมา โอเค แล้วเปลี่ยนเลย เอาละครับผมเราจะได้แก้วโกโก้มานะครับผมไปเดี๋ยวไปเสกกันดีกว่า เอาละมาทุกคนเรามาเสกเลยนะ โอเค มา ใช่ let's go โอเค เออ ใช่นะ เข้ามา ผมลืมเปลี่ยนนะผม ลืมเปลี่ยนฝั่งนะ ที่จริงอ่ะ ผมต้องเปลี่ยนเป็นทหารเรือก่อนนะครับผม ก็ให้ตีจนปิด พี วี พี ไปนะ เฮ้ย เออ เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่ขึ้นว่าปิด พี วี พี อ่ะ โอ้ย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 ไหวปะน่ะ เอาเอาเอามั่วไปหมด เอาโอ้ย ผลมังกรนี่ตียากเหลือเกินอ้อเอาเอาเอาเนี่ยเรียบร้อยอ้อยโอ้ย โอ้โหเอาเอาตีตีโอ้ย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 ตาย เออ ตายแล้ว เบลอไม่ได้ด้วย damage ไม่ถึง โอ้ อีกทีนึง เอาละอุตส่าห์เปลี่ยนผลพระมาเลย โอ้โห มาฮะ อืม มาครับผม เสกเลย รอบนี้ต้องได้นะ ตีมาสองรอบแล้ว โอ้โห ไป พระสาม ไม่ตายก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อน โอเค พระสามนะ โอ้โห รอบที่สองพระหนึ่งเลยไม่ได้ เอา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  โอ้ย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  มามามา ตีตี โอม แอบ spoil นะครับผม คลิปหน้าก็จะเป็นการทำดาบคู่โอเด้งกับสมอเรือนะ จะเอาสองอย่างนี้มารวมกันเลยในคลิปเดียวนะครับผม โอเค ก็ทำเผ่า V สี่ แยกไปก่อนนะครับผม เอาละจะตายแล้ว เย้ ได้แล้วทุกคน โอ้โห เอาละต่อไปไปเกาะลับเลยผมได้กระจกแล้วนะ โอเค โอ้สิบห้าวัน เฮ้อกว่าจะได้ เอาละทุกคนก็เจอเกาะลับแล้วนะผม แล้วก็ใช้คอมโรงเรียนนะ เจอในช่วงนี้พอดีเลยนะครับผมก็ ถือว่าโชคดีนะครับผม ก็ภาพอาจจะมีกระตุกกับเอ่อภาพเบลอๆนิดๆนะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม โอเค ก็ไปรับชมกันต่อครับ เอาละเอาละขึ้นมาถึงยอดแล้ว อืม มา ซูมซูม โอเค เปิดเผา โอเค เอาเอาเอายังไม่โหลด เอา ขึ้นยัง สวย ขึ้นละ เอาละฮะ อืมไปฮะเราไป หาต่อเลย อะไปหาเฟืองกันนะผม โอเค ไปหาเฟืองก่อนนะ อยู่ไหนวะเนี่ย เอาละโอ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้โห เจอสักที นี่ฮะ เนี่ยผม ไปฮะ เก็บเลย เย้ เนี่ยผม เฮ้ย อันนี้นะ อ่า เอาอยู่ไหนอะ ไม่เห็นเฟืองเลย เอ้ย หรือว่ามัน เอออาจจะไม่มีก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวเราไปดึงคันโยกกันนะครับผม เอาละขึ้นมาบนต้นไม้ละนะ โอเค เอาละเอาละ อืม โอ้โอ้ เอาละอ่าฮะ ขึ้นมาข้างบนนี้ อ๋อ ดึงคันโยกเลย กด E โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว เย้ โอ้โห สวยมากฮะ นี่ เอาละอ่า อันนี้อะไรอะ เรามาดูที่ทำเผ่ากันนะผม ตรงนี้ของเผ่า เผ่ากูล ใช่ไหม หรือว่าไซบอก เอ้ย ไซบอกไม่น่าเป็นอย่างนี้ เผ่ากูลเหรอ อ่า เผ่ากูลแหละนะฮะ โอเค อืม ตรงนี้ โอ้ อันนี้รู้เลยเผ่าอะไร ต้องเผ่าเงือก เอ้ยเอ้ย รู้รู้รู้อันนี้อันนี้เผ่าสกายนะครับผม อ่าฮะ โอเค อืม อัน อันนี้อะไรอ่ะ ทำไมมันมีหมอกด้วยฮะ What the hell ทำไมมันมืด อ๋อ ไอไอตรงเนี้ย ไอตรงที่ นะ ตรงเนี้ย ทำภารกิจ แต่เหมือนวาร์ป เอ้ย เหมือนจะวาร์ปมา เอาละ เอ่อ อ๋อ อันนี้เผ่ามนุษย์ฮะ โอเค อ่าฮะ อ่าฮะ เสร็จแล้ว อันนี้เผ่าอะไร เผ่ามิง โอ้ โอเค โอเค ต่อไปตรงไหน ก็สำขอสำรวจก่อนครับผม อ๋อ อันนี้เผ่าไซบอร์ก อ่า แล้วเผ่าเงือกอยู่ไหนอะ อยู่ไหนวะ อ๋อ เออ เห็นแล้วเห็นแล้วทุกคน อยู่นี่ อยู่นี่นะ นี่นี่นี่ นี่ฮะ เข้าทางนี้นะครับผม โอ้โห นี่นี่ ตรงนี้ นะผม จะเป็นทะเล นะผม มา ตรงนี้คือเผ่าเงือกนะครับผม เอาละมาทุกคน เราจะมาทำเผ่ากันนะผม ตอนนี้ก็ฟูมูลแล้วนะ จะฟูมูลแล้วนะผม เอาละ มา full moon แล้วทุกคน โอเค รอรอนับผมรอนับ สาม สอง หนึ่ง กด โอเค มา ไป เข้าเลยเข้าเลย โอเค มา ตีเจ้า ตีเจ้า ง่ายมาก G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  easy easy <laughs> เลี้ยงเลี้ยง โอเค เฮ้ย ได้แล้ว เอาล่ะ มีเวลาหนึ่งนาที โอ้ถือว่าไวมากนะ โอ้ย โอเค โอเคครับผม พี่ตอนนี้พี่ผมได้แล้วนะ เหลือแค่ไอเบสละ ตอนนี้เอาไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้โห นึกว่าไม่ได้แล้ว เอาล่ะ อันนี้ เออเบื่อพี่ชายลีก่อนเลย โอเคฮะ เรียบร้อย ไปครับผม เย้ ไปไปไปตามรถไฟไป โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ ไปฮะ ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว เย้ เอาละ มาใส่เฟืองแล้วผม yes sir yes sir ยี่ห้อ ได้เฟืองหนึ่งแล้วผม กดเลย เรียบร้อย เอาละ เอาละ ได้เฟืองแล้วผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะผม เดี๋ยวเราขอลองดู quest ก่อนนะฮะ รับ quest ก่อน โอเค โอเค ต้องเปิดพอยครบสามตัว เอาละ เอาละครับผม เดี๋ยวเราจะมาผัดกันตีนะครับผม เพื่อเปิดเผ่า เอาละ โอเค มา โอเค โอเค โอเคฮะ อึบอึบโอเค เอาละเอาละ เอาเอาเบรอ เผลอโซ เอาละเอาละ ตี เรียบร้อยฮะ เปิดเผาเปิดเผา อันนึงอันนึง ดูก่อนนะโอเค เปิดเผาฮะ โอ้ย มาเปิดเผา โอ้ย อีฮีฮ่าฮ่าได้แล้ว เผาได้แล้ว โอ้โหโคตรสวย โอ้โห เย้ เปิดเผาได้แล้ว โคตรสวยเลย อ้อยอ้อยอ้อย โอ้โหได้แล้วทุกคน นี่นะ เอาล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเพิ่มเผาต่ออีกสองรอบนะครับผม เอาละนะรอบที่สามละ จะไปทำเผ่าต่อนะเบอร์ พี่ชาย พี่ชายค่ายเบส เอาละเอาละโอเค เออ ต่อไปก็เป็นตาของเพื่อนผมแล้วนะครับผม <laughs> โอเค โอเคฮะ เพื่อไปส่ง quest นะครับผมเพื่อจะได้ทำต่อนะ แต่นี้ผมจะทำให้เพื่อนนะครับผม โอเค มา ตอนนี้เราก็ เอาละเอาละ ตรงนี้ตรงนี้ อ่าฮะ ตรง quest นะ อ๋อเออว่ะพอหมดก่อน โอเค เรียบร้อยฮะหนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งพัน fragment โหละ อืม เอาละครับผมไป let's go ทำเผ่าต่อทำเผ่าต่อ อันนี้ให้เพื่อนทำเผ่านะฮะ คนอื่นไป tier อื่นหมดแล้วนะผมผมแค่เออแค่เพิ่งทำเองอะนะทุกคนไป tier อื่นหมดแล้วนะเพื่อนของผมอะ โอเคสอง หนึ่ง ไปเปิด สาม สาม สอง หนึ่ง let's go อ้าว อ้าว พี่ชายออกไปทำไมอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เบอร์พี่ชายหลุด <laughs> โอ้โห เรียบร้อยเลย จบฟูลมูน โอ้โห หลุด อ้าว โอ้เบอร์ เอาแล้วผมทุกคนเรามาดูการแปลงร่างอีกทีนะครับผม นี่ ครับผม นี่นะ โอเค โอ้ สวยนะเนี่ย เนี่ย โอ้โห คือกว่าจะได้นี่ใช้เวลากี่วันวะ ตั้งแต่ <laughs> มกราคมเดือนที่แล้วเลยอะ โอ้โห นานมากนะฮะ เวลาทำเนี่ยนะ ก็นั่นแหละครับผม คือเหตุผลที่ทำไมผมไม่ค่อยลงคลิปนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวแชร์ก่อน แชร์ โอเคฮะ ก็ แค่นี้แหละมั้ง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม ก็ ทำนานจริงๆนะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยละ กดติดตามด้วย